อันนี้เพิ่งรวมชุดเสร็จครับ อันนี้เป็นของ TZR VR แล้วก็ TZM ครับ ชุดนี้เป็นของ TZM ครับ ชุดนี้เป็นของ TZM ครับ แต่อันนี้ผมมีปลั๊กแปลง สำหรับใส่ TZR ใส่ TZR VR ครับ อันนี้ถอดปลั๊กนี้ก็ไปใส่ TZM ได้นะครับ ชุดนี้ดอกเดียวนะครับ แท้ใหม่นะครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะกล้อง กล้อง กล้อง เอ ดี นะครับ นี่ เอ ดี นะครับ นี่ก็ เอ ดี นะครับ นี่ นะครับ สวิตช์กุญแจ นี่นะครับ ไหนล่ะ กล้องกู นี่ครับ แท้ใหม่ดอกเดียวนะครับ TZM นะครับ ดอกเดียว ล็อก ล็อกได้นะครับ นี่ ล็อกนะครับ แล้วก็สลับดอกเปลี่ยนเป็นดอกใหม่ นะครับ ใส่ฝาถัง นี่นะครับ สังเกตที่เดือยตรงนี้นะครับ ดึบดับ ดึบดับ นี่ ดอกใหม่ก็ได้ ดึบดับ ดึบดับนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกุญแจเบาะ นี่นะครับ ดอกใหม่ก็ได้ นะครับ ชุดนี้ มีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่ตำหนิตรงนี้นะครับ นี่ ตำหนิตรงนี้หนึ่งจุด นะครับ ถ้าเอาไปใส่ TZM ก็ได้เลย แต่ถ้าเอาไปใส่ TZR ก็ นี่นะครับ มีสายแปรให้ ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ